สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์เจี๊ยบนะคะ พามาที่วัดตาก้องหลวงพ่อแช่มนะคะ วันนี้อาจารย์จะพามามูมาไหว้ขอพรนะคะ โดยรอบบริเวณนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก อาจารย์เข้ามาแล้วขนลุกมากเลยนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาบอกวิธีไหว้ขอพรหลวงพ่อแช่มทำอย่างไรสวดคาถาอะไรให้เปิดดวงนะคะ มีคาถาเปิดโป่งฟ้าสวดแล้วทำให้ให้เราโล่งทำให้เรารู้สึกดีทำให้เรามีพลังจิตที่ดี เดี๋ยวอาจารย์จะพาสวดนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพอยอสิกท้อพอออึอือโป่งอุโป่งอึกะขาจาสะเมจะอิธาเมตังอุมิเมอุอะมิอิทิยังอึอือวาเอตังภูตังจิตตังจิตติพันธังพันกายะพันธุงเอวะโทจะอะอาโป่งลุ่งโลดโอตากันกายะเอวะกามานิสีสัตตวาสัพเพชนาพหูชนาสัพเพอิทธิโยพหูอิทธิโยสัพเพปุริโสพหุปุริโสสัพเพสะผะดีพหูสะบะดีสัพเพชนาพหูชนาสัพเพอะมะวาอึอือพหุอะมาวาอึอือสัพเพพมมาสัพเพกุมารีพหูกุมารีวามะอาอุมะอาอุนะอิอัมอึงนะมะอิสวาสะนะสะนะสะวาอินะอุมะอะอึอือวาพุทธังอะอาเนยะนิมิคะนะสาขะคะตัสสะคะวะโตคะมินิสาธุสาธุเราพาไหว้หลวงพ่อแช่มเสร็จแล้ว แล้วอาจารย์นะคะ ไฮไลท์ที่สำคัญเลย กุมารดูดลกหลวงพ่อแช่มศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะเขาบอกว่าถ้าไหว้แล้วขอพรแล้วจะมีกินมีใช้ไม่หมด เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปไหว้นะคะ ไปขอพรขอโชคขอลาภกันนะคะ กุมารดูดลกนะคะ หลวงพ่อแช่มเดี๋ยวมาเลยค่ะ อาจารย์จะพามานะคะ
กุมารดูดลกของหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนะคะ เขาเล่าขานกันว่า ใครมากราบไหว้ขอพร แล้วจะสมหวังกลับไป กุมารดูดลกของหลวงพ่อแช่ม หมายถึง มีกินไม่อด เจริญรุ่งเรืองสมความปรารถนา ใครที่อยากจะมาขอพรลองมากันได้นะคะ ที่วัดตาก้อง
หลังจากที่เราไหว้นะคะ ขอพรกุมารดูดรกแล้วยังมีอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่วัดแห่งนี้วัดตาก้องนะคะ โบสถ์ ล้างอาถรรพ์ เดี๋ยวเราไปติดตามนะ อาจารย์จะพาไปนะคะ ใครที่ดวงติดขัดสามารถมาขอพรได้เลย อาจารย์เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆ อาจารย์สัมผัสได้นะคะ ว่าวัดสถานที่นี้ไม่แพ้ ที่ใดเลยนะคะ อันนี้อาจารย์มานั่งอยู่ที่โบสถ์นะคะ ล้างอาถรรพ์ นะวัดตาก้อง อีกไฮไลท์หนึ่งนะคะ ที่สำหรับใครที่รู้สึกดวงติดขัด การงานไม่ดี ชีวิตไม่ค่อยมีความสุขไม่ราบรื่น ลองมาอธิษฐาน ลองมานั่งสมาธิที่สถานที่นี้ โบสถ์ล้างอาถรรพ์ณวัดตาก้อง ลองมานะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆ และก็มี ยันนะคะ มีเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่เราจะมาขอพรได้ ลองมานั่งสมาธินะคะ แล้วเชื่อว่ากลับไปแล้วคุณจะโชคดีกลับไปแน่นอนค่ะ
สำหรับในโบสถ์วิหารนี้นะคะ ใครที่โดนคุณไสยหรือว่ารู้สึกแบบว่าโดนของมาลองมานั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานสถานที่นี้หน้าหลวงพ่อแช่มนะคะ ในวิโบในวิหาร เชื่อว่าคุณจะโชคดีกลับไปแน่นอนนะคะ ลองมาพิสูจน์ได้ในโบสถ์วิหารนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ อาจารย์เชื่อว่าทุกคนจะต้องบุญสัมพันธ์ได้มาเจอวัดนี้ที่วัดตาก้องหลวงพ่อแช่มนะ ศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆนะคะ อย่าลืมนะคะมากันในโบสถ์วิหารมานั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน เชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริงเสมอค่ะ หากคุณนะคะ อยากรู้ว่าอยู่ที่ไหนลองติด ติดตามอาจารย์ไว้นะคะ และสอบถามเข้ามาได้นะคะ ว่าวัดอยู่ตรงไหนพิกัดอยู่ตรงไหนนะคะ อาจารย์ยินดีให้คำปรึกษานะคะ
ค่ะ แล้วท้ายนี้นะคะ วันนี้อาจารย์ขอ จบนวัดสถานที่วัดตาก้องนะไว้ที่นี้ โปรดติดตามอาจารย์ไว้นะคะ ช่อง YouTube สุจินดาหนูพึ่งดูดวงพลังจิต กดติดตามไว้ คราวหน้าทริปหน้าอาจารย์ จะพาไปวัดไหน จะไปขอโชคขอลาภกันวัดไหน คอยติดตามไว้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ